ยบอยู่แล้ว ถ้ามึงจะต่อยไม่ต่อยมึงไม่ต้องออกจากค่ายมึงเข้าไปอยู่ในค่ายเลยนะ มึงต้องดูสภาพตัวมึงด้วยก่อนที่มึงจะพูดนั้น
ไอ้ดุน
สวัสดีครับน้องชาย เป็นไงบ้างน้องเกมวันชกวันนี้ครับ
ต่อยยากครับ
อืม
เรา เราไม่ออกเลยครับ
เป็นเพราะอะไรถึงไม่ออกน้อง
อืดครับ
อืมอืมไฟต์ล่าสุดเราชกไว้นานหรือยังน้อง
ก็ ไม่นานเท่าไหร่ครับ
อืม ทำไมเราเหมือนไม่พอใจตัวเองเลยวันนี้
ครับ
มันมีจุดไหนอะที่ที่ทำให้เราไม่พอใจครับ มันอืดไปหมดใช่ไหมน้อง
อืดครับอืดอืดไปหมดครับร่างกายเรา ยังไม่กลับมา มันต่อยไปขาดความมั่นใจไปครับ
อืมแล้วพี่เขามาเป็นไงบ้างพี่ซูเปอร์แบ็ค
พี่เขาก็ มา ไม่ดีเท่าไหร่แต่แต่เราไม่มีอะไรไปทำเขาเองครับเราไม่มีลูกเจ็บไปใส่เขา
อืม เสียดายนะน้องนะ
ครับ
คิดว่าถ้าเดินเบียดเดินชนเข้าไปในเกมจะออกมารูปแบบไหนครับ
ทุกทุกอย่างเราสภาพอะไร แวดล้อมอะไรทุกอย่างเราดีกว่าครับแต่ว่าเราแค่ต่อยไม่ไม่เอาเองครับ แต่เขาก็มาชกแทนนะครับ
อ๋อ จุดไหนเลยที่ต้องกลับไปปรับปรุงครับน้อง
แต่เรา ครับ ต้องกลับไป
แก้ตรงไหนบ้างน้อง
ทุกลูกครับพวกวินัยตัวเองพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือว่า อืม วันนี้ก็ไม่เป็นไรนะน้อง
ครับ
วันหน้ายังเป็นของเราน้องพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามเชียร์เราหน่อยน้อง
ก็ขอโทษแฟนคลับทุกคนครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม